แจกค่ะ ไฟเบอร์ตัวใหม่ค่ะ แจกให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ จะมีสมาชิกในบ้านกี่คนก็ช่าง จะมีเพื่อนมีฝูงกี่พันคนก็ตาม ได้คนละกล่องละกล่องนะคะ กล่องหนึ่งราคา สามร้อย บาท แต่เราแจกฟรีนะคะ กล่องหนึ่งเท่ากับผัก สองกิโลนะคะ กล่องหนึ่งมีสองซอง ซองหนึ่งเท่ากับผัก หนึ่งกิโลนะคะ เราแจกฟรีๆให้กับคนที่เขาขี้ยากขับถ่ายยาก ระบบการขับถ่ายพัง มีสารพิษตกค้าง มันทำให้สิ่งเหล่านี้ถ่ายทอดออกมาเป็นปากเหม็นเหงื่อเหม็นขี้ยากขี้เหม็นเยี่ยวเหม็นขี้กระปิดกระปอยขี้ไม่สุดทำให้กลายเป็นลุงพุงขึ้นมาเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่พุงโยโย่ก็จะทำพุงยุบถ้าไปดีท็อกลำไส้นะคะ ชงกินก่อนนอนสองซองใส่ไปเลยค่ะ กับน้ำขวดละสิบบาท นับไปเลยแปดกิโล เออแปดชั่วโมงค่ะ พุ่งจูดจูดค่ะมารับได้เลยฟรี